Work out with me
อกกับไหล่หรือ chest and shoulder ค่ะ
เล่นอะไรเล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาไปเล่นกันค่ะ
มาค่ะท่าแรกเราจะเล่นเป็น incline chest press นะคะ หรือว่าท่าเล่นอกบนนั่นเอง ห้า เซต สิบสอง reps ขึ้นไป
เราจะเล่นแบบค่อยๆไต่น้ำหนักขึ้นไปนะคะ ถ้าไม่ไหวค่อยไต่ลงมา
ในคลิปเกือบไม่รอดแล้วนะคะ
เริ่มจากข้างละ สิบ จนถึงข้างละ ยี่สิบ เลยค่ะ
และต่อมาค่ะ chest press ค่ะ
ห้า เซต สิบสอง rep ค่ะ
เป็นท่าที่เราชอบมาก
ถ้าโฟกัสดีๆ นี่ล้าวสุดใจเลยค่ะ
ท่านี้ก็ไต่น้ำหนักเหมือนกันนะคะ
ในคลิปคือข้างละ สิบห้า โลนะคะ เราพยายามจะเล่นให้ถึง สี่สิบ แต่ไม่ไหวอ่ะ
และท่าต่อมาค่ะ shoulder press ค่ะ
ห้า เซต สิบห้าถึงยี่สิบ rep ค่ะ
และต่อมาคือ dip ค่ะ ห้า เซต สิบสองถึงสิบห้า
ห้า rep ค่ะ
จะให้ดีลงให้ลึกกว่านี้นะ
ท่านี้จะโดนทั้งหลังแขนและอกเลยค่ะ
โฟกัสดีๆ ลงลึกๆ
และต่อด้วย tricep rope push down ค่ะ
ห้า เซต ยี่สิบ reps ค่ะ
พอมาท่านี้เราเริ่มล้าแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็คนขึ้นให้สุดแล้วก็ลงให้สุดกว่านี้ด้วย squeeze ดีๆ
แต่เราไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน
อ่ะค่ะต้องไปต่อ chest fly นะคะ ห้า เซต สิบห้า reps ค่ะ
ค่ะ และจุดพีคของมันคือการบีบ
เข้ามาค่ะ
ต่อด้วย reverse ค่ะ reverse fly นะคะได้ไหล่หลังเอาน้ำหนักเบาๆก่อนก็ได้นะ
จะได้
เน้นโฟกัส
ก็ไปต่อด้วย lateral raise ค่ะ
ห้า เซต ยี่สิบ rep แล้วก็ drop ทุกเซตค่ะ
เราเล่น ห้า กิโล drop สองจุดห้ากิโลค่ะ
แล้วก็จบค่ะเหนื่อยมากๆค่ะ push day เป็นวันที่เหนื่อยสุดๆไม่ต้องกลัวค่ะว่ามันจะใหญ่
สนับสนุนให้ผู้หญิงเล่น upper body นะคะ เพราะมันใหญ่ยากมาก คนเล่นมาด้วยกันจะรู้ดี
ยังไงก็เล่นตามกันได้นะคะ
แต่หาน้ำหนักที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย